ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะก็ก่อนที่แอนจะพาเพื่อนๆไป ไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะก็จะพามาเดินที่หาดจอมเทียน แป๊บหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะขึ้นสองแถวไปไหว้เสด็จเตี่ยกันเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ช่วงต้นหาดนะคะโค้งดงตาลเนาะก็มีการ เร่งมือนะคะทำถนนเนาะ เพื่อปรับปรุงถนนให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เวลาฝนตกมาหนักๆแล้วก็น้ำก็จะได้ไม่ท่วมเนาะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะบรรยากาศก็ ค่อนข้างที่จะเงียบเนาะ เมื่อวานก็ยังพอมีคนอยู่นะคะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ ช่วง หาดดงตาลที่แอนเดินผ่านมานะเมื่อวานนะหลังจากที่ถ่ายคลิปที่พัทยาปาร์คนะคะก็มีประชาชนคนไทยก็ออกมา เที่ยวกันก็โอเคนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าคึกคักเนาะ แต่วันนี้ก็เงียบเลยนะคะ บรรยากาศก็จะเงียบๆเลย ตอนนี้นะแอนก็อยู่ช่วงต้นหาดนะคะระหว่างซอยหนึ่งเนาะ ตรงติดซอยหนึ่งนะคะก็จะมีโรงแรมจอมเทียนปาล์มบีชนะคะตอนนี้เขาก็ ทำเป็นสถานที่ กักกันนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนาะเป็นที่กักกันของรัฐบาลนะคะ โรงแรมนี้นะคะจอมเทียนปาล์มบีช นี่นะคะสังเกตได้เลย ก็จะโล่งๆกันนะคะวันนี้ ไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะ ก็ได้ยินนะคะว่าข้างหน้าเขามีการ มาแจก ข้าวสารอาหารแห้งเนาะ แต่แอนก็จะพาเดินไปดู ไม่รู้ว่าจะทันเห็นหรือเปล่าหรือว่าเขาจะหมดก่อน ก็มีคนมาเอากันเยอะนะคะ อ๋อตรงนี้นะคะ มีคนมาแจกนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะที่เกิดขึ้นเนาะ ก็ รู้สึกยินดีนะคะคนไทยช่วยคนไทย อันนี้นะคะก็ น่าจะมีมาหลายชุดนะคะ เต็มรถกระบะข้างหลังเลยนะคะ ก็มีคนนะคะ แวะมาเอาเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ ก็เป็นฝรั่งนะคะ ได้ภรรยาเป็นคนไทยเนาะก็นำข้าวสารอาหารแห้งนะคะ มาช่วยแบ่งปันนะคะ ให้กับ เพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้เนาะ เดี๋ยวแอนก็จะพาขึ้นรถสองแถวนะคะ ไปไหว้ เสด็จเตี่ยนะคะ กับ พระที่เขาพระใหญ่กันนะคะ เดี๋ยวตามแอนไปดูกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่แอนพาเพื่อนๆไปไหว้พระที่เขาพระใหญ่เมื่อกี้นะคะ ทีนี้แอนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปที่เขาสทรนะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานนะคะของ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนาะ ด้านล่างก็มีบริการห้องน้ำนะคะ ด้านบนก็มีเหมือนกันนะ ก็ ทางขึ้นก็ค่อนข้างที่จะ ลาดชันนิดนึงนะคะ ใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถจอดรถไว้ด้านล่างแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าใครสะดวกขับขึ้นไปก็ แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะคะ ก็ที่จอดรถข้างบนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะ นี่นะคะทางขึ้น เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีข้างบนค่ะ